เจ้าหน้าที่กู้ภัยเข้าไปสำรวจความเสียหายที่โรงเรียนบ้านทานปราศาสตร์ใน อำเภอโนนสูงนะคะมีน้ำจากอ่างเก็บน้ำลำเชียงไกรเข้ามาท่วมเกือบ 2 เมตรอาคารเรียนอุปกรณ์การเรียนเสียหายอย่างหนักค่ะเจ้าหน้าที่ต้องช่วยกันขนอุปกรณ์ไฟฟ้าและสื่อการเรียนการสอนที่ยังใช้ได้อยู่ไปไว้ที่ชั้น 2 ของอาคารนะคะเพราะว่าระดับน้ำยังคงเพิ่มขึ้นค่ะน้ำลำเชียงไกรยังคงไหลเข้ามาในจุดที่เป็นพื้นที่ลุ่มต่ำติดกับลำน้ำนะคะเช่นที่บ้านตะโกทุ่งตำบลตาจันอำเภอคง ชาวบ้านจุดนี้ก็ขนย้ายกันไม่ทันค่ะเจ้าหน้าที่กู้ภัยต้องเข้าไปช่วยเหลือนำเอาอาหารน้ำดื่มไปให้ก่อน ขณะเดียวกันนะคะถนนมิตรภาพช่วงอำเภอโนนสูงอำเภอคงระดับน้ำก็ท่วมสูง 30-40 กิโลเมตรค่ะรถเคลื่อนตัวได้ช้ารถติดสะสมยาวกว่า 4 กิโลเมตรนะคะน้ำที่ท่วมในครั้งนี้เป็นน้ำจากลำเชียงไกรในตำบลปราสาท ในตำบลทานปราสาทอำเภอโนนสูงค่ะ ขออภัยนะคะระดับน้ำเนี่ยคือ 30-40 เซนติเมตรนะคะ ขณะที่เจ้าหน้าที่ทางหลวงนครราชสีมาก็ประชาสัมพันธ์ให้ประชาชนที่จะใช้เส้นทางถนนมิตรภาพช่วงโนนสูงคงมุ่งหน้าไปที่จังหวัดขอนแก่นรถเล็กเนี่ยขอให้เลี่ยงนะคะบริเวณตลาดแคอำเภอโนนสูงเข้าสู่อำเภอพิมายอำเภอโนนแดงให้ใช้เส้นทางแยกบ้านวัดตัดเข้าถนนมิตรภาพแทนค่ะ